ควร เข้าเส้นนะครับท่านมาแล้วครับ
พวกเราเคยมาแถวนี้บ่อยมั้ย
โอกาสดีที่จะแนะนำตัวเองนะฮะ และแนะนำกระทรวงให้กับ บรรดา ผู้แทนสื่อมวลชนทั้งหลายที่มาอยู่ณที่นี้นะครับ จนเกิดรอยต่อที่ควรที่จะ เน้นย้ำให้เกิด ผล ที่มีประสิทธิภาพอย่างเป็นรูปธรรมนะจากนี้ไป ครับ ซึ่งหมายความว่า ทุกกระทรวงก็จะต้อง ทำงานกันอย่าง ฉับไว นะมีเป้าหมาย ซึ่งก็มีกันอยู่แล้ว เราก็พอจะเห็นภาพแล้วว่านั่นเป็นเหตุผลหนึ่งของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับ แต่ส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงต่างประเทศที่ยังไม่ดำเนินการก็มีเรื่อง ที่พวกเราคุ้นอยู่ก็คือ IUU นะครับ ก็ IUU จะมีผลกระทบนะต่อ หลายด้านถ้าหากว่าเราไม่ทำงานกันอย่าง มีประสิทธิผล นะฮะมีประสิทธิภาพเพียงพอ นะ เวลาทำอะไรไปประชุมที่ไหนพบกับใครนะฮะขอให้คิด อยู่ตลอดเวลาว่าในการพบปะ ในหัวข้อเรื่องที่ เจรจาหารือหรือสนทนานั้น นะ ผลสุดท้าย นะประชาชนจะได้อะไรจากภารกิจงานของเรานะอันนี้ก็เป็น เรื่องในหลักการใหญ่แต่ว่าเวลาพูดนะฮะมีการ ซอยย่อยให้เห็นชัดนะฮะว่าวิธีการหรือวิธีคิดของเราควรจะเป็นอย่างไร